สวัสดีครับเนี่ยกายเอ็กเกมเมอร์นะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมคือ The Evil Within นะครับผม หลังจากที่เราลดความมาก็ตื่นอยู่ที่ไหนสักที่นะครับผมมีหมอกับพยาบาลกำลังเข็นเราอยู่นะครับ เราเป็นเซบาสเตียนอยู่นะผม แต่ทุกอย่างดูแดงไปหมดเลย ที่พามาไหนเนี่ย ห้อง ไอ ซี ยู เหรือ ไปไหนอะนี่มันห้องดับจิตนี่หว่า ไม่ใช่ห้อง ไอ ซี ยู นี่มันห้องดับจิต เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนั่นน่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรใต้เท้านั่นน่ะ ตัวอะไรอะ เอ้ยมีสิวด้วย จ่าอย่าเข้ามา เฮ้ย โอ้โหเอาเฮ้ยทำไมเลื่อนอยู่เท่านี้วะเนี่ย นี่มันห้องขังหรือห้องพยาบาล ไม่เก่าเก่า พบศพ อ๋อ แล้วก็ นาปะเชง
Hello?
ตัวนี้มีใครอยู่ ไหม
Anybody there?
มีแมลงไต่ด้วย เออมีเสียงคนเดินมาโอ้คุณพยาบาล
Are we awake?
อ่ะพวกเราตื่นกันหรือยัง ทำไมใช้ พอพวกเรา
Is everyone else all right?
แล้วคนอื่นอะ
The city?
เป็นออกปากไหมแล้วเมือง
Whatever are you talking about?
ล่ะ คุณพูดอะไรของคุณอ่ะ
You are the only soul here.
คุณเป็นแค่วิญญาณ หนึ่งดวงในที่นี่นะ
Right now.
A hospital?
อะพยาบาลเอ้ยโรงพยาบาลเหรอ
This place is necessary for you.
ที่นี่คือที่จำเป็นสำหรับคุณ
You're always welcome here.
I've been hospitalized?
และคุณเป็นที่ต้อนรับที่นี่
I'm afraid I cannot answer that.
นี่ฉันถูกกดหรือ เปล่า เกรงว่าฉันตอบไม่ได้นะ
Please, sign in here.
อืมมาลงชื่อตรงนี้
Without signing in, there's no way to ensure your future memories.
สิ ถ้าไม่เซ็นแล้วก็ <laughs> ไม่มีทางรู้ถึงอนาคตของคุณแน่ๆ <coughs> โอเค มันคือการเซฟนั่นแหละครับเหมือน Resident Evil
This way, please.
ทางนี้สักค่ะ
Smells like medicine.
อืมได้กลิ่นเหมือนยาเลยฮะ อุอะไรอ่ะ
You are all right.
คุณไม่เป็นไรหรอก
Please relax.
โปรดนั่งให้สบาย
Please,
เก้าอี้อะไรน่ะ
have a seat.
เอาละนั่งสิคะ อืมเออก็สบายดีเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอานี่มันเครื่องทรมานนี่วะ
You mustn't fight it. This is for your own good.
ไม่ ต้องต่อต้านหรอกค่ะ ที่เพื่อตัวของของคุณเองไม่นะหยุดเดี๋ยวนี้ อืมอัปเกรดนี่เอง
There now, you see?
เป็นไงล่ะเห็น ไหม
All better.
ดีขึ้นเยอะ
Lady, am I going crazy?
คุณผู้ หญิง ผมกำลังเป็นบ้าเหรอ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไฟลุก
Now what makes you say that?
อะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นล่ะ โอ้ยแม่ง ร้อนจริงเปล่าเนี่ยโอ้
I'll be waiting.
ฉันจะรอนะ โอ้โห สว่างจ้าเลยเว้ย โอ้โหตื่นมาตอนรถคว่ำแล้ว โอ้โหไฟไม่หล่นก้นเหรอนั่นน่ะ
Shit. What the hell is going on?
ให้ตายเถอะ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
Where am I?
แล้วฉันอยู่ที่ไหน
Kidman!
คิดแมน คุณอยู่ไหนอะ
Connolly!
คอนเนลลี่ โอ้ ให้ตายสิ <laughs> ภาคนี้กด แอล หนึ่ง การวิ่งเหรอเนี่ย โอ้โห ต้องทบทวนกันหน่อยอะ โอ้แสงไฟ ต้องไปตรงนั้นสินะ โอ้ยหมดแรงง่ายมาก อ๋อตะเกียงนี่ โอ้มีฟ้าผ่าด้วย อ่ะมีคนอยู่ด้วย
Hey!
เอ้ยโอ้ตำรวจเนี่ย เอ๊ะทำอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงอะไรอ้าว นี่มากินเนื้อศพนี่วะ ซอมบี้เหรอเนี่ย เอ้ยมีปืนอยู่ หยิบขึ้นมา มีกระสุนไหมมีหกนัด
Connolly?
คอนเนลลี่เหรอ กำลังกินอย่างอร่อยเลย โอ้โหหัวขาดด้วย โอ้โหเดี๋ยวกินครึ่งซี่ โอ้โหโคตร reference Resident Evil ตายสิสิ เออ
My God,
พระเจ้าช่วยคอนเนลลี่
Conway.
<coughs> ทำไมคอนเนลลี่กลายเป็นซอมบี้วะเนี่ย อ๋อ โอ้เลสลี่
Hurts! Hurts!
เจ็บเจ็บโอ้
Whoa. Were you warning me about this?
เดี๋ยวนะที่เธอเตือนฉันเรื่องนี้เห รอ
You're Leslie, right?
เธอคือเลสลี่ เลสลี่ไหม
I'm a police officer.
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
Maybe I should help you.
บางที ฉันช่วยเธอได้เลย
Should help you. Shit.
ช่วยคุณได้ให้ตายเถอะ
How am I gonna get you to a hospital?
จะพาไปโรงพยาบาลยังไงเนี่ยโรงพยาบาลโรงพยาบาล
Hospital. Hospital.
โรงพยาบาล
Hospital.
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
Hospital! What the fuck?
อีหยังวะเนี่ย disarm ได้นะผม ได้ชิ้นส่วนมา <coughs> โอ้ อืม มีไม้ขีดไฟด้วย อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> โอ้น้ำตะเชง โอ้คุณพยาบาล <coughs> เอ้าเฮ้ย เขาเป็นมาสไซเดอร์เนี่ย เข้ากระจกไปแล้ว นี่คืออะไรเนี่ย บันทึกของเซบาสเตียน ในที่สุดก็ได้ เอ่อ ไอ้นั่นมานะผม ไอ้ ตราของตำรวจนะผม นักสืบเซบาสเตียนคาสเตลนอส แต่ว่าฉันเป็นคนที่ไต่ขึ้นระดับได้เร็วมาก อดใจรอไม่ไหวแล้ว รู้แล้วว่าสามารถทำเรื่องดีได้เยอะขึ้นเลยตอนเป็นนักสืบ ไม่ต้องใส่ชุดตำรวจอีกต่อไปละ เค ซี พี ดี นี่ all the help เค ซี พี ดี ต้องการความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ รู้สึกว่าจะมีอาชญากรรมที่แบบ ปิดไม่ได้ด้วยครับผม แต่ว่าเบอร์คิมสันนั้นเป็นบ้านของฉันและเป็นงานของฉันที่ต้องปกป้องมัน โอ้ กระจกแตก
Shit.
โอ๊ยบ้าเอ้ย
What the?
โอ้อะไรเนี่ย
Back here again.
กลับมานี่อีกแล้วเหรอ
I must be losing it.
โอ้ฉันน่าจะบ้าไปแล้วแน่ๆเลย
I don't know if that was a bad dream, or this is.
เอ้ย ไม่รู้ว่าไอ้นี่เรียกว่าฝันร้ายได้เปล่านะ อย่างไหนสำคัญด้วยล่ะ ฆาตกรต่อเนื่องยังลอยนวลอยู่ อืม โอ้คนหาย คนหายคือเลสเซ่วินเทอร์วิเทอร์วิเทอร์ อืม หายตัวไปนะผม ดูหน่อยซิว่ามีอัปเกรดอะไรมั่งตอนนี้เรามีพันสามแล้ว เอาอะไรไม่ได้เลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมที่จะเซฟด้วย โอเคมอสไปกระจก โอ้ยหมดแรงง่ายจริง เออเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเลสซี่นะ ตอนนี้มีกระสุนแค่หนึ่งนัดด้วยเราสามารถ stealth kill ได้นะครับผม <coughs> หวัดดีชาวโลก ไม่ดอกอะไรเลยไอ้บ้า โอ้เลซี่ไปนู่นละ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นั่นใครอ่ะคนปกติหรือเปล่าโอ้ตาลงปกติน่ะ เฮ้ยไม่น่าปกติแล้วมั้งเนี่ย แปลกๆแฮะ
Hey, are you guys from around here?
เอ๊ะ นี่ผู้คน อยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน
I don't know where...
ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เอออะไรอ่ะปลาคาคานั่น โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โห แสบตาฮะ โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห กลายเป็นซอมบี้กันหมดเลยโอ้โห ไม่ทันแล้วไอ้บ้าเอ้ยเห็นจะได้ เดี๋ยวเข้ารีบแทงนี่ก่อน เผาไปพร้อมกับมันแล้วกัน โอ้ยตายสิไม่ต้องการเว้ย เข้ามาดิ จะได้เผาพร้อมกันเลย Come on baby เออ บูชาปนกิจ เท่านี้ก็เรียบร้อย นี่ซ่อนได้ โอ้ อืม มีอะไรไหมแถวนี้ เปิดแล้วไม่มีอะไร โอ้ยเหนื่อยอีกอะ อืม เราล่อมันโดนกับดักก็ได้ ไอ้นั่นมันคืออะไรกันแน่เนี่ย เพราะไอ้แสงนั่นมันทำให้ผู้คนกลายเป็นซอมบี้ไปหมดนะผม
I feel like I'm being pulled just looking at it.
รู้สึกว่าเหมือนโดนดึงดูดเลยตอนมองนี่ แต่เรามองก็ไม่กลายเป็นซอมบี้นะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน มันไม่เรียกว่าซอมบี้เปล่าเหอะ ไม่รู้มันคืออะไรแต่มันกินเนื้อคนเหมือนกันนะผม มีแก้วหน่อยไหม นี่แน่ ตรงนู้นคืออะไรเอ่ย เฮ้ย อย่าเห็นดิ นี่นะ ตายยังไง อืม โอ้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่แน่ โอ้กุญแจ โอ้กระสุน นี่ตายยังเอ่ย บริสาวธรรมดาทั่วไป แล้วหมดธุระกับตรงนี้นะผม มันมองเราอยู่เปล่า อืม นี่แน่ เออ ขวดอยู่ไหน อืม ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยแย่ละ โอ้โห เผาซะ ขอน้ำบัตรเชงด้วย มีไหมไม่มีเว้ย เดี๋ยวเข้าคิวเร็ว โอเค โอ้โหเกือบไปแล้วมั้งล่ะ เอ้ย ดูก็รู้ว่าต้องลุกขึ้นมาแน่นอน นี่แน่เอ้ยเร็วเข้า ไม่ดอกอะไรเลยโอ้ใจร้ายพวกนี้ โห กินกันอร่อยเลยพวกนี้
Good God.
โอ้ยพระเจ้า
That's right. Just keep doing what you're doing.
ตายแล้ว อยากกินอะไรก็กินไป โอ้แย่แล้วจ้า
Shit.
เวยเอ้ย
Better get out of here.
ต้องรีบเหนียวจากที่นี่แล้ว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเลยเอาชิบหายเปิดไม่ได้ให้ตายเถอะ ทำไงดีโอ้ย นี่ไรเดอร์คิกใส่ ดีขึ้นไปที่สูง เดี๋ยวไงต่อดีอะ ข้างล่างเป็นน้ำด้วยเอ้ยยิงใส่ใน ต้องกระโดดลงไปแล้ว โอ้ยแย่แล้วเราก็ลื่นเออตกน้ำไปแล้ว ตามมาไหมพวกเนี้ย ไม่ตามเว้ยสงสัยกลัวน้ำว่ายน้ำไม่ไม่ได้ โอเคจบแล้วครับกับ chapter สองอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์แล้วอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อผมสามารถซื้อ เพลย์ ห้ากันนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย